สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับซ่องสายกินทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินกับนำเสนอกับต้มอึ่งเด้อค่ะพี่น้อง คุณยายก็สิกินต้มอึ่งเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งต้มอึ่งบักใหญ่อึ่งแม่ไข่จ้าพี่น้อง เอามาจากอัน
ยโส
จังหวัดอันยโสธรค่ะแต่ตุ้ยเอามาให้ค่ะ มาให้ยายเฒ่าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อคุณยายสิโซ่อันอึ่งค่ะพี่น้องอึ่งแม่ไข่ค่ะพี่น้องมันสิออกจากท้องค่ะพี่น้องเด้อผู้เฒ่ากินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อพุดามาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสายกินเด้อพี่น้องเด้อแซ่บบ่ยายแซ่บบ่
อะ
อืมแจ่วค่ะพี่น้องแก้วกับแก้วพริกผงเฮานี่แหละเพิ่นแซ่บหลายเพิ่นแซ่บแห้งเพิ่นกินบ่ปากเลยพี่น้องสดน้ำมันฮ้อนสดน้ำมันฮ้อน ต้มใส่ใบบักขามค่ะพี่น้องสมๆในจักหน่อยหนึง
ใช้ไอ้ชายสองใบ
ใส่ใบซ่าสองใบเพิ่นเว้าค้างค่ะพี่น้อง ฟังบ่ชัดในเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องทั้งทั้งอันต่างประเทศนอกทางอันลาวทางพุ่นล่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องต้มอึ่งแม่ไข่จ้ะพี่น้องเพื่อพี่น้องสิให้เบิ่งเอาตัวนี้ดีกว่าพี่น้องเพื่อใหญ่ๆเลยพี่น้องอึ่งสิให้เบิ่งค่ะพี่น้องสิให้เบิ่งอือฮ้อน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 นี่พี่น้องไข่ไข่กับตับอยู่ในนี่แหละพี่น้อง มันฮ้อนแฮงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อกดติดตามให้ช่องสายกินทุกอย่างเด้อค่ะมื้อนี้มื้อนี้มาพร้อมกับต้มอึ่งแม่ไข่ค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ